พฤษภาสำคัญก็คือเป็นการปรับพอร์ตใหญ่ของหุ้นทั้งโลก พอเข้าเดือนพฤษภาเนี่ยต่างชาติจะขายกระหน่ำแบบรุนแรงไหมหรือไม่ขายแต่ไม่ซื้อ เพราะฉะนั้นหุ้นไทยเนี่ยก็ขึ้นแบบมี limit เป็นรายตัวที่จะขึ้น แต่หุ้นโลกเนี่ยมันเข้าสู่ในยุคของเทคโนโลยีอ่าใน NASDAQ อ่ะมันจบ cycle ใหญ่เลยคือห้าคลื่นมันกำลังปรับฐานใหญ่อยู่ ส่วนทองคุณใช้ time frame ไหนในการเล่น และคุณใช้ time frame ใหญ่คุณก็ต้องทน มันยังขึ้นอยู่ ส่วน Bitcoin ก็ยังขึ้นอยู่ ยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่จะขึ้นแรงไหม รอสองสัปดาห์ดูแปดเป็นเจ็ดแปดเป็นแปดแปลว่ามันไม่ไป